ได้เวลาของคอลัมน์ Green Report นะคะ วันนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีข่าวดีเรื่องของละมั่งพันธุ์ไทยมาฝากด้วยนะคะติดตามกับพี่บีกำมลาศค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Green Report วันนี้จะพาไปเยี่ยมชมสถานีเพาะพันธุ์ละมั่งพันธุ์ไทยนะคะ ซึ่งมันขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วจากป่าตามธรรมชาติของไทย แต่ข่าวดีก็คือไทยเราสามารถชุบชีวิตมันขึ้นมาได้อีกครั้ง ไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
เรามากันที่สวนสัตว์อุบลราชธานี สถานที่เพาะพันธุ์ละมั่งพันธุ์ไทยฝูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม โดยในวันที่ไปถ่ายทำมีแม่ละมั่งเพิ่งออกลูกวันนั้นพอดีค่ะ
เราก็ได้รับละมั่งพันธุ์ไทยทั้งฝูงของสวนสัตว์ดุสิตจำนวน 20 ตัวนะครับ แบ่งเป็นเพศผู้ 9 ตัว เพศเมีย 11 ตัวนะครับ มาที่นี่ทั้งหมดนะครับ และเริ่มเพาะขยายพันธุ์ตั้งแต่ปี 2561 นะครับ จากนี้ผ่านมา 3 ปีเราได้เพาะขยายพันธุ์เพิ่มได้อีก 20 ตัวนะครับ จนตอนนี้เรามี ละมั่งพันธุ์ไทยทั้งสิ้น 37 ตัว
ตามแผนคือจะเพาะพันธุ์ละมั่งพันธุ์ไทยให้ได้ 70 ตัว หลังจากนั้น 2-3 ปี จะปล่อยคืนสู่ป่าที่เหมาะสม
เราพบว่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ทั้ง ในความราบของพื้นที่ แล้วก็พันไม้ที่สัตว์จะกินได้นะครับ รวมถึงผู้ล่าที่ไม่มากเกินไป
ตรงตัวมันจะมีลายแบบเป็นดวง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 สีขาว
จะเป็นลายจุดเป็นบางตัวครับบางตัวก็มีเพราะว่าแรกเกิดละมั่งพันธุ์ไทยเนี่ยจะมีจุดตามตัว
บางตัว ค่ะ
พอโตขึ้นมาบางตัวก็จุดก็จะหายไปบางตัวก็จะอยู่ยันตายไปเลย มันเป็นอย่างนี้ครับเสน่ห์ของเขาพอเราปล่อยออกสู่ธรรมชาติเขาจะเป็นอัตโนมัติก็ว่า
อืม ค่ะ
เพื่อความอยู่รอดของเขานะครับเขาจะปรับตัวให้เขาค่อยๆทยอยปรับตัวเข้าสู่ธรรมชาติ จากตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นป่าทึบเลยครับก็เหมือนเราปล่อยพื้นสู่ธรรมชาติแล้วเขาจะค่อยๆเล็มค่อยๆกินใบไม้เราจะตามไปดูว่ารอยกัด
ค่ะ
เขากัดพืชชนิดไหนเราก็จะเห็นชัดแล้วอ๋อพืชชนิดนี้พืชชนิดนี้
อืม
แล้วด้วยความที่เขาเป็นสัตว์เฉพาะถิ่น
ค่ะ
พอมาอยู่ตรงนี้เราไปปล่อยในธรรมชาติพื้นที่ก็ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
เขาก็สามารถอยู่ได้
การชุบชีวิตละมั่งพันธุ์ไทยกลับคืนสู่ป่าในครั้งนี้ เป็นการร่วมมือกันหลายหน่วยงาน อาทิสวนสัตว์นครราชสีมาและสวนสัตว์ดุสิต นอกจากจะช่วยเพิ่มความหลากหลายในระบบนิเวศ ยังช่วยเติมเต็มห่วงโซ่อาหาร ให้ผืนป่ากลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
ซึ่งถ้าหากเป็นไปตามแผนที่ว่านี้นะคะละมั่งพันธุ์ไทยก็จะกลายเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ไม่ใช่สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะขอบคุณนะคะบี
ใช่ค่ะ ค่ะ